ครับก็วันนี้เราสั่งน้ำพริกซาร่ามานะครับน้ำพริกซาร่านะครับ
เฮ้ย
นี่น้ำพริกน้ำพริกรถถังนี่เจ๊งมาแล้วของรถถังเอาจะไปไปของรถถังยังขายไม่ดีฮะ
ช็อกโกแลตนี่ ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะยกไปเลย พี่นี่ผมผมเอากลับบ้านเลยนะ
โอ้โห เพิ่งจะซื้อมาสามแสนกว่าเอาไม่เป็นไรขายต่อขายต่อ
กล้าตัวไม่ได้วิ่ง
อะไรวะ มีน้ำจิ้มด้วยเหรอ อ๋อ
อะไรนะ
คืออะไรอ่ะ
แปลแปลด้วยถังแปลด้วย
Slow slow speak นี่ slow slow อ๋ออันนี้โชว์ไอ้สัตว์พูดไทยได้เนี่ย เหี้ย
อันนี้คือช็อกโกแลตครับ
ไอ้สัตว์เสือกพูดช็อกโกแลตเลยไอ้เหี้ย
no ชูรสเขาบอก no ชูรส
อ๋อ no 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 ชูรส
โอเคนะครับ
มึงรู้จักชูรสได้ไงวะ
อันนี้ก็เป็นเป็นผงที่แบบโรยโรยลูกพี่
อันนี้เป็นช็อกโกแลตของอียิปต์
อ๋อช็อกโกแลตโอเค
เฮ้ยเมื่อกี้ใช่อียิปต์หรืออะไรวะ
ดูไบครับ
ดูไบไงดูไบ
อ๋อดูไบดูไบ
ลูกพี่แต่ว่าลูกนี้เลย
ไม่ใช่เขามาจากอียิปต์
แต่ว่าผมเอาไปฝากเมียหน่อยลูกพี่นะ
ได้ได้ได้เอา
นี่ของโปรดเมียเลย
เอาไปกี่อันอันเดียวอันเดียวพอละอันเดียวพอละ
ผมซื้อต่อพี่
เอาไปฝากเมียกี่อัน
เมียกี่คน
อ่าสามารถเอาเราไปฝากเมียดูเรา อะไรนะเมียกี่คน
เมียเมียเมียสามคนสามอันนี่
นะครับก็อันนี้เป็นช็อกโกแลตของดูไบใช่ไหมเมื่อกี้ดูไบป่ะ
ดูไบ
ดูไบอ่ะช็อกโกแลตดูไบนะครับทำโดยคนอียิปต์นะครับอ่านี่เป็นชื่อซาร่านะครับมาเตะฟุตบอลทีมทีมของคุณก้องห้วยไร่ฮะแต่ตอนหลังจะมาแจมทีมผมละ
ดูไบครับ เขามาจากอียิปต์
เดี๋ยวไปขอถุงหน่อย
แต่ว่าจะไล่รถถังออกให้เขาแคนนะ
เนี่ยเวรกูด
เป็นไงครับไล่ไปขอถุงนะครับ
เวรกูดใช่ไหม
อะไรอะไรนี่อะไรเมื่อกี้คุณบอกสองอันแล้วคุณหยิบไปห้าอัน
มันหลุดมือ
อ๋อหลุดมือหลุดมือหลุดมือ
พี่บอกให้แป้วกระสอบ
แล้วชิมไม่ก็ไม่เกี่ยวอีกนะชิมก็ไม่เกี่ยวอีก
อันนี้อาชิมได้หาด้วยเป็นหก
ชิมต่างหากอีก
โอเคโหนี่คุณเล่นของผมทุกดอกเลยไอ้แก่ไงวะ โอเค
อืม
อร่อยไหม
เป็นไงถังอร่อย
ต้องเอาน้ำพริกกากหมูนะอันนี้ปะ
เฮ้ยมึงดูหน้าเขาด้วย
กากไก่เอากากไก่มาโรยไหมเอากากไก่มาโรยไหมเฮีย
เฮ้ย
ดูหน้าเขาด้วย
เฮ้ยแปลหนังไก่กรอบมาโรยดิเอาหนังไก่กรอบโรยได้
อ่า
อ่า
ไหมอร่อยไหม
เมกอร่อยเมกไม่กัน
อร่อย
เอาเอาหนังไก่อร่อยจริงไหม
มิดกันมิดกันมิดกัน
อันนี้คือต้องใส่เอาเพิ่มอีกไหม
อร่อยอร่อย
โอ้โหดูกิน <laughs> อันนี้หิวหรือว่าอะไร
เอาลองตกลงชิมแล้วคุณเลยใส่กลับหรือว่าอะไร
หิวหรืออร่อยเอาจริง หิวหรืออร่อยหิวหรืออร่อย
ลูกพี่อย่าด่าผมแล้วไง
เอากลับบ้านเนี่ย
นี่นะ
เอาไปสามอันป่ะ
อุ้ย
ให้คุณสิบอันนะครับ
เฮ้ยอะไรแสดงว่าอร่อยเว้ย
แล้วทีมเรามีตั้งสามสิบคนซื้อมาสามสิบถ้วยนี่เขากลับไปฝากเมียฝากลูกฝากหลาน
จ่ายตังค์ด้วย
ไม่เอาถุงไม่ได้อีอ่ะเขาให้อยู่
อ่ะจ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วยสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ
เฮีย ลดหน่อยได้ไหม
อร่อยดีนะ นะครับอยู่ที่ไหนอะขายอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่ไหน
กกท ตลาดรามคำแหงกกทอ่ะ
รามคำแหง
หน้ารามครับตลาดหน้าราม
อ๋อหน้าสนามฟุตบอลราชมังคลานะครับเราไปเขาขายเองเลยเหรอ
ใครเอง
จริงป่ะ
กับเพื่อนกับอ่าแขกอีกคนนึง
อ๋อโอเคนะใครอยากจะอุดหนุนอุดหนุนน้องเขาได้นะมาจากอียิปต์จริงๆนะครับ